พันหนึ่งเพื่อนถามว่ากี่หมื่นค่ะทุกคน เอาหลง จี ที ไฟว์ Pro ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ มา unboxing กันค่ะ แบรนด์นี้ราคาถูกแต่สุดจริงค่ะ ลองมาแล้ว สามรุ่นทำรีวิวไว้ค่ะ เข้าไปดูในช่องได้ นี่เลยค่ะ จี ที ไฟว์ Pro เขามีสาย สาม แบบค่ะ เป็นสายซิลิโคนหนัง แล้วก็สายเหล็ก มันเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนได้ทุกวันเหมือนได้นาฬิกามา สาม เรือนเลยค่ะ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสด้วยค่ะ สวยมาก กระจกกันรอยขีดข่วน เปิดมาขึ้นโลโก้มีภาษาให้เลือก มีภาษาไทยด้วย ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดหก นิ้ว จอชัดสีสวยเกินราคาไปไกล มีภาพหน้าจอให้เลือกเปลี่ยนเยอะสวยๆด้วยค่ะ หรือจะ custom ใส่รูปตัวเองก็ได้ เขาใช้คู่กับแอป Fundo แสดงทุกการแจ้งเตือนและโทรเข้าโทรออกผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะ รวมทั้งคุมเพลงและเป็นรีโมทถ่ายรูป มีฟังก์ชันเข็มทิศและบอกสภาพอากาศด้วย มีโหมดกีฬาให้เลือกเป็นร้อย แถมยังวัดค่าความดันการเต้นของหัวใจและ จี พี เอส แบบเรียลไทม์ และยังสรุปการเผาผลาญของแคลอรี่ มีรูปแบบเมนูให้เลือกเยอะ หน้าจอสัมผัสเสถียรมากด้วยค่ะ ในกล่องให้สายชาร์จมาด้วย กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หกสิบเจ็ด หงายข้อมือจอจะแสดงอัตโนมัติ คุณดูสิสวยมากแล้วมันเกินราคาไปไกลเลยควบคุมได้ทั้งระบบสัมผัสและปุ่มกด
แหละ
ฟังก์ชันเยอะเกินค่ะ ถ้าบอกหมดคลิปนี้คงยาวเอาเป็นว่าของดีเลยแหละกับราคาแค่นี้ มีสีเงินสายสีน้ำตาลด้วยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราแปะพิกัดร้านที่ซื้อให้ที่ตะกร้านะคะ ของแท้แน่นอน